สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว The Sims 4 ทุกๆคนนะคะ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมาสอนวิธีวางของนะคะ วางของตรงไหนก็ได้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเวลาที่เราจะวางของอะ อย่างเราอยากวางตรงนี้เห็นไหมคะ วางไม่ได้อะเนาะ เราอยากวางตามใจชอบของเรา วิธีง่ายๆเลยนะคะ ในการวางของตรงไหนก็ได้เนี่ย ให้เราใส่สูตรนี้ลงไปนะคะ เดี๋ยวเปิดช่องใส่สูตรขึ้นมาด้วยการกด Ctrl Shift C นะคะ จากนั้นนะคะให้เราใส่สูตรนี้ลงไปค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าจอให้ดูค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เมื่อเราใส่สูตรลงไปแล้วนะคะ ให้เราทำการกด Enter 1 ครั้ง เราก็จะเห็นข้างบนนี้เลยนะคะว่าเราเนี่ยสามารถวางของตรงไหนก็ได้ แล้วตอนนี้ก็คือจะเปิดแล้วนะคะ ปกติจะเป็น off เนาะ ทีนี้เนี่ยเห็นไหม นี่เราสามารถวางได้นะคะ การเลื่อนสิ่งของแบบนี้นะคะ แบบเราจะวางตามตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ย ให้กดปุ่มนี้แช่ไว้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าจอนะคะ กดแช่ไว้แล้วเราก็จะวางตรงไหนก็ได้นะคะ โอเค ปึ้ง พอเราวางเสร็จแล้วนะคะ ไอช่องข้างบนเนี่ย ถ้ามันขวางหูขวางตาก็กด Ctrl Shift C อีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะหายไปเนาะ แบบนี้นะคะ เมื่อเรานะคะปรับตำแหน่งเสร็จแล้วเรียบร้อยเรารู้แล้วว่าการวางของตรงไหนก็ได้เนี่ยทำแบบไหนยังไงนะคะ ทีนี้เนี่ยปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือ วิธีที่เราเนี่ยจะวางสิ่งของให้สูงขึ้นหรือต่ำลงจากที่มันเป็นอยู่นะคะ ให้เราเนี่ยกดที่สิ่งของนั้นๆ แล้วก็ทำการกดที่ปุ่ม ALT ที่แป้นพิมพ์นะคะ พร้อมกับกดเลข 9 ALT หรือที่ทุกคนรู้จักนะคะ ก็คือ Alternate นะคะ เรากด Alternate เสร็จแล้วเนี่ย ก็ให้เรากด 9 นะคะ ปึ๊บ กด 1 ครั้งก็ขยับขึ้นไป 1 ทีนะคะ อยากสูงแค่ไหน เลื่อนเลยค่ะ เอาความสูงประมาณนี้ดีกว่า ทีนี้ถ้าความสูงมันได้แล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยทำการปล่อยนี่แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทีนี้เนี่ยเหมือนกันค่ะ ถ้าเราต้องการให้สิ่งของนั้นๆเนี่ยมันเลื่อนลงนะคะ กดปุ่มเดิมนะคะ ALT นะคะ ตัวย่อที่แป้นพิมพ์นะ ใกล้ๆปุ่ม Windows นะคะ Alternate นะ แล้วก็ทำการกด 0 ค่ะ เห็นไหมคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง เลื่อนขึ้นด้วยการกด 9 เลื่อนลงด้วยการกด 0 นะคะ ง่ายๆนะคะ ทีนี้เราจะขยับสิ่งของนะคะ ตามใจเราเนี่ยเหมือนที่สอนไปนะคะ กด Alt หรือ Alternate นะคะ นี่ เลื่อนเลย แบบนี้นะคะ นี่เห็นไหม เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะคะ ต่อไปนี้เนี่ยการวางของเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับการแต่งบ้านแล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เนี่ยมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆคนไหนเนี่ย ก็ฝากให้กำลังใจด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย